สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆที่เอามาให้ฟังกันนะครับเป็นคอลัมน์จากทางหนังสือพิมพ์แนวหน้าประจำ วันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ หยิบยกเอาคอลัมน์ทวนกระแสข่าวของคุณสุทินวรรณบวรขึ้นมานะครับวันนี้พูดถึงเรื่องราวของสื่อมวลชนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ให้หัวข้อว่าอย่างนี้ครับว่าสังคมวิปริตต้องคิดใหม่ว่าเงินเนี่ยไม่สำคัญทำงานเพื่อชาติและประชาชน เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณสุทินหยิบยกเอาคำพังเพยของไทยที่บอกว่าทำดีได้ดี เอาขึ้นมาพูดถึงก่อนอันดับแรกเลยนะครับ คุณสุทินบอกว่าทำดีได้ดีเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยน เป็นทำดีได้ดีมีที่ไหนแหละครับทำชั่วได้ดีมีถมไปครับ และไอ้คำล้อเลียนนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นจริงขึ้นมาเมื่อคนที่มีพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้า กลับได้รับการยกย่องได้รับการสรรเสริญได้รับการสนับสนุนทางการเงินจำนวนหลายล้านบาทเรียกว่ารวยขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ว่าสังคมไทยเนี่ยวิปริตไปแล้วครับ ความวิปริตของสังคมไทยที่ขยายวงออกไปเนี่ยนะครับสื่อมวลชนบางรายนะครับเป็นสื่อมวลชนที่ไร้จรรยาบรรณและก็ขาดความเป็นมืออาชีพไม่ได้มีอุดมการณ์เป็นส่วนสำคัญทีเดียวนะครับที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเลวร้ายลงไปอีก เอาละจะด้วยความตั้งใจ หรือเพราะรู้เท่าไม่ถึงการอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันทำให้คนเลวคนนั้นเนี่ยได้กลายเป็นไอดอลของ ฝ่ายคนร้ายที่มีเป้าหมายที่จะทำลายวัฒนธรรมอันดีงามและก็ความมั่นคงของสังคมไทยไปแล้วนะครับ เคยมีปราชญ์เขาพูดเอาไว้ว่าคนชั่ว ที่รู้ตัวว่าทำชั่วโดยจงใจเนี่ย ไม่อันตรายเท่ากับคนชั่วที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีนะครับ สื่อมวลชนก็เหมือนกันครับที่เสนอข่าวคนทำความชั่วแบบคลึกโครมตามคติที่ว่าข่าวก็ต้องเป็นข่าว แต่เสนอแบบไม่ได้ยั้งคิดเลยหรือว่าไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนไม่ได้ร่ำเรียนมาเลยว่าข่าวชนิดไหนที่ควรจะเสนออย่างไรเนี่ยนะครับ กรณีดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่หน้ากองปราบแล้วก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีวีบางช่อง ไม่ได้ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของสื่อมวลชนที่ดีเลยนะครับ หรือว่าพูดได้อย่างเต็มปากว่าไม่ได้ร่ำเรียนมาไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนในการเสนอข่าวมาแล้วครับ เพราะว่าตามตำราเนี่ยก็สอนว่าไม่เผยแพร่ซ้ำคำพูดที่เป็นลบนะครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้ากองปราบเนี่ย ทีวีไทยบางช่อง จงใจที่จะทำให้คนร้ายเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ครับด้วยการปล่อยเสียงคนร้ายที่ประกาศศักดาว่าข้านี่แหละคือคนเก่ง ปล่อยเสียงคนที่สร้างความรุนแรงออกมาเผยแพร่สู่สาธารณะเป็นเวลานานหลายนาทีด้วยกัน ถ้าหากว่าสถานี และผู้รายงานข่าวมีจรรยาบรรณได้รับการอบรมมาหรือว่าเป็นมืออาชีพเนี่ยนะครับเขาจะไม่ปล่อยเสียงคนเลวเหล่านี้หรอกครับคนเลวที่พูดว่าตนเนี่ยทำความดีออกสู่สาธารณะเขาไม่ทำกันหรอกครับ สื่อที่มีจรรยาบรรณเนี่ยนะครับ เขาจะเสนอข่าวชิ้นนั้นเป็นข่าวสั้นๆว่าเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นก็พอแล้วครับเกิดอะไรขึ้นที่หน้ากองปราบ แล้วก็มีภาพประกอบแล้วนักข่าวก็เป็นผู้บรรยายว่าใครทำร้ายใครทำร้ายเพราะสาเหตุอะไรแต่ไม่ใช่เป็นการปล่อยเสียงคนที่บุกเข้าไปทำร้ายคนอื่นออกสู่สาธารณะอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ครับคุณสุทินบอกว่าการเสนอข่าวการชุมนุมของคนรุ่นใหม่ ของกลุ่มคณะราษฎรยุคใหม่ ของกลุ่มธรรมศาสตร์ไม่ทน ของกลุ่มทะลุแก๊สทะลุวังนี่ก็เช่นกันครับ ทั้งที่สื่อส่วนใหญ่ก็รู้และเข้าใจว่าคนเหล่านี้เนี่ยมีเป้าหมายที่จะโจมตีมุ่งร้ายต่อสถาบัน ทั้งที่รู้ว่าเป็นพวกที่ต่อต้านกฎหมายอาญามาตรา 112 แต่ก็เป็นที่กังวลอย่างยิ่งนะครับที่ทีวีบางช่องเนี่ยไปถ่ายทอดสดการปราศัยของคนเหล่านั้นเลยคำพูดที่ไม่บังควรคำพูดที่หยาบคายคำพูดที่กักขระชั่วช้า ถูกถ่ายทอดสดออกมาสู่สาธารณชนแทนที่คำพูดชั่วช้าเลวทรามเหล่านั้นเนี่ยมันจะได้ยินกันเฉพาะบริเวณที่ชุมนุมประท้วงนะครับ เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ หรือหลายกรณีนะครับดูเหมือนว่าทีวีบางช่องเนี่ยจะจงใจถ่ายทอดสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นเพื่อให้คนที่มีอุดมการณ์คนที่มีเป้าหมายมีรสนิยมเดียวกันได้เสพข่าวสารนะครับจากที่ชุมนุมกันเลยเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดให้เห็นการชุมนุมประท้วงอย่างจุใจเลยนะครับ แล้วก็นำเอาความชั่วร้ายเนี่ยไปขยายความต่อจนคนที่ได้รับข่าวนานๆเข้าเนี่ย นานไปนานไปมันก็เข้าใจผิดได้นะครับคิดว่าผิดเป็นถูกแล้วก็ถูกเป็นผิดไปซะอย่างนั้นแหละครับนี่แหละครับคุณสุทินบอกว่าคือความวิปริตของสังคมไทยที่มีสื่อมวลชนเนี่ยแหละครับ ทั้งสื่อกระแสหลักและก็สื่อกระแสรองทั้งหลายคือโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น LINE ไม่ว่าจะเป็น Twitter เป็น Instagram อะไรก็แล้วแต่ช่วยกันกระพือข่าวให้แพร่หลายออกไปแล้วทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่บางคน ที่เอาอย่างไว้เนี่ยนะครับได้รับกรรมต้องติดคุกไปติดตารางไปก็เพราะไอ้พฤติกรรมเลียนแบบคนร้ายโดยจงใจและไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยนะครับ ล่าสุดครับ มีรายงานภาษาจังหวัดปัตตานีเนี่ยได้ตัดสินจำคุกเป็นเวลานาน9ปีจำคุกจำเลยที่แชร์ข้อความหมิ่นสถาบัน ต้นตอมาจากไหนรู้ไหมครับต้นตอของข้อความเนี่ยคือโพสต์ที่มาจากประเทศอังกฤษ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลมากนะครับเมื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์นพดล กรรณิกาซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเนี่ย ได้เปิดเผยข้อมูลเรื่องความจริงในโลกโซเชียลกรณีศึกษาข้อมูลในโลกโซเชียลผ่านเทคโนโลยีที่ประยุกต์ใช้กรอบการปฏิบัติการข้อมูลขั้นสุทธิ หรือว่า Net Assessment และก็ระเบียบวิธีวิทยาการด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ เปิดเผยว่าแหล่งข้อมูลพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของกลุ่มบัญชีที่ทำให้ความรุนแรงบานปลาย มีการปลุกปั่นกระแสกระทบต่อความมั่นคงของชาติเช่น การยกเลิกมาตรา 112 เช่นการปฏิรูปสถาบันแล้วก็อื่นๆเนี่ยนะครับการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยนะครับใช้ตัวอย่างทั้งหมด 42,008 ตัวอย่าง ซึ่งพบว่า 38,170 ตัวอย่างหรือว่าร้อยละ 90.86 เนี่ยนะครับ มีการปลุกปั่น กระแสที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติ มาจากต่างประเทศครับ ในขณะที่กลุ่มตัวอย่าง 3,838 ตัวอย่างหรือว่าร้อยละ 9.14 เนี่ยนะครับพบว่ามีการปั่นจากภายในประเทศนี่แหละครับ ค่าเฉลี่ยจำนวนครั้งของการปั่นเนี่ยมีทั้งหมด 95.95 ครั้งในช่วงระยะเวลา 30 วันนี้นะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี่คืออะไรมันคือความวิปริตของสังคมที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงนี่แหละครับ แต่สำหรับชาวบ้านที่อยู่ในชนบทที่อยู่ในต่างจังหวัดของประเทศไทยซึ่งไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากสื่อกระแสหลักเนี่ยนะครับ ก็จะพบว่าสังคมไทยที่นักการเมืองทำให้เกิดการวิปริตเนี่ยมีอยู่ดาษดื่นเลยทีเดียวโดยเฉพาะนักการเมืองขาใหญ่ทั้งหลาย ทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านเนี่ยแหละครับ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้สังคมเนี่ยวิปริต นักการเมืองเนี่ยทำให้ชาวบ้านเห็นว่าเงินสำคัญกว่าอุดมการณ์ เห็นว่าเงินสำคัญกว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อประชาชนชาวไทย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ คุณสุทินบอกว่าจากประสบการณ์ที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้เห็นมากับตาตัวเองเนี่ยนะครับก็พบว่านักการเมืองเขาใช้เงินสีเทาเนี่ยนะครับซื้อใจประชาชนส่วนใหญ่นะครับในเขตบางเขตในพื้นที่บางพื้นที่นักการเมืองจะใช้โอกาสของงานประเพณีเอาเงินเนี่ยไปแจกชาวบ้านซะ แล้วก็เป็นเงินที่ได้มาจากการพนันนะครับในงานประเพณีแข่งเรือประจำปีซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดเรียกว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศก็ว่าได้ครับ นักการเมืองขาใหญ่นี่แหละครับนำเงินเนี่ยไปให้ฝีพายเป็นหลักหมื่นทุกลำเลย ถามว่ารู้ไหมว่านักการเมืองเอาเงินมาจากไหนมาแจกชาวบ้านได้มากมายขนาดนี้คำตอบคือรู้ครับ เงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากพรรคการเมืองนั่นแหละครับแต่ว่าเงินส่วนใหญ่มันได้มาจากการพนัน คนกลุ่มนี้เล่นการพนันทุกอย่างตั้งแต่วัวชนไก่ชนบ่อนการพนันแม้กระทั่งการแข่งเรือ พวกนี้เนี่ยมีอิทธิพลที่จะสั่งให้ล้มเรือเหมือนกับล้มมวยได้เลยนะครับ พวกเขาพนันกันเป็นล้านๆครับแล้วก็เอาเงินนั่นแหละครับมาแจกพวกเรานี่เป็นเสียงจากชาวบ้านคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง และเขาก็บอกด้วยว่าในงานแข่งเรือซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีเนี่ยมันจะมีเงินสะพัดหลายล้านบาททีเดียวนะครับคุณสุทินบอกว่าผมไม่ได้เห็นกับตาหรอกครับเรื่องการแจกเงิน แต่สงสัยเหมือนกันว่าทำไมภาพของคนเหล่านั้นเนี่ยจึงปรากฏบนจอของศูนย์ประชาสัมพันธ์งานทุกวันเลยทีเดียวเพราะอะไร มีคนที่ สนิทสนมคุ้นเคยกับคุณสุทินเนี่ยนะครับ เขามีอาชีพเล่นการพนัน วันนี้กลายเป็นหัวคะแนนไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นหัวคะแนนให้กับนักการเมืองบางคนเขาให้เหตุผลบอกว่ารัฐมนตรีท่านนี้เนี่ย ใจถึงพึ่งได้ที่สำคัญคือเป็นนักพนันวัวชนตัวยงเลยทีเดียวนะครับ วัวชนจากบ้านเราเนี่ยหลายตัวเอาไปเลี้ยงที่นั่นท่านรัฐมนตรีชนะทีหนึ่งก็ได้เป็น10 10 ล้านนั่นแหละครับเบี้ยเอาไปไหนไม่รู้ แต่เงินใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด นี่แหละครับคุณสุทินบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่นักการเมืองเนี่ยทำให้สังคมวิปริตขึ้นมา นอกจากนี้เนี่ยยังมีข่าวว่านายทุนใหญ่ทางภาคใต้นะครับตอนนี้จ่ายเงินล่วงหน้าให้กับว่าที่ผู้สมัครของพรรคการเมืองหนึ่งแล้วนะครับคนละ5 ล้านบาทครับ มีคนเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าก็รู้ทุกครั้งที่ไปประชุมพรรคนั่นแหละครับทุกคนเนี่ยจะได้รับเบี้ยเลี้ยง 30,000 บาทบวกกับค่าหาสมาชิกอีกหัวละ5 บาท สรุปแล้วว่าที่ผู้สมัครท่านนี้เนี่ยได้รับเงินไปประมาณ 80,000 บาทต่อครั้งที่เข้าประชุมพรรคนะครับแต่น่าเสียดายครับ ได้ข่าวว่าผู้สมัครคนนี้ถอนตัวไปแล้วเพราะว่าไม่สามารถที่จะหาสมาชิกได้ถึง 10,000 คนตามที่พรรคกำหนด คนใกล้ชิดของท่านบอกกับผมว่านายทุนพรรคเนี่ยกำลังจะฟ้องว่ารับเงินล่วงหน้าไป5 ล้านบาทแล้วคิดจะย้ายไปสมัครในนามของพรรคการเมืองอื่น นี่แหละครับคุณสุทินหยิบยกเอาข่าวจากแหล่งข่าววงในที่บอกกับแนวหน้ามาอย่างนี้นะครับ เอาละในเมืองหลวงเนี่ย นักการเมืองที่มีจุดมุ่งหมายทำลายสถาบันกำลังปั่นกระแสให้สังคมเนี่ยวิปริต ผ่านทางสื่อกระแสหลัก และก็สื่อกระแสรองอย่างออกหน้าออกตา ในต่างจังหวัดนักการเมืองก็ใช้เงินสีเทาและก็เงินจากพรรคเนี่ยแหละครับไปซื้อใจชาวบ้านแบบลับๆนะครับ จนทำให้สังคมเนี่ยวิปริตและก็คิดว่าเงินเนี่ยสำคัญกว่าอุดมการณ์ทำงานเพื่อประชาชน วันนี้ความวิปริตของสังคมที่มีต้นตอมาจากการเมืองกำลังขยายวงกว้างขวางออกไปเรื่อยๆคำถามคือถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่สังคมไทยเนี่ยจะต้องคิดใหม่ ทำใหม่ช่วยกันแสวงหาแนวทางว่าจะทำยังไงให้ชาวบ้านสำนึกได้ว่าเงินเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับอุดมการณ์และเงินไม่สำคัญเท่ากับการทำงานเพื่อพัฒนาประเทศชาติและเพื่อประชาชนทำยังไงดีครับ